ฤดูฝนมาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำแม่วันดีพาลูกๆน้องกันยาน้องทารินไปเดินเล่นที่ทุ่งหญ้าเด็กๆได้ออกไปเรียนรู้วิถีธรรมชาติของช้างกลับมานอนหลับปุ๋ยทั้งช้างทั้งควานตัวน้อยเป็นความรักความผูกพันระหว่างผู้ดูแลและผู้ถูกดูแลน่ารักน่าเอ็นดูมากๆโดยทำการชั่งน้ำหนักน้องกันยาได้ 143.3 กิโลกรัมขึ้นจากเดิม 1.2 กิโลกรัมค่ะ ปิดท้ายด้วยมิตรภาพน่ารักที่เกิดจากคนรักช้างมาเจอกันโดยมีกันยาและช้างทุกเชือกคือตัวเชื่อมให้เกิดภาพที่น่าประทับใจที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นความรักความเมตตา
ทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่น่าดีใจมากคือมนุษย์3คนเนี้ย ถ้าเอาชีวิตปกตินะเราไม่รู้จักกันหรอกแต่ว่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เฉลยเลยก็คือกันยาครับทำให้คนนี้กับคนนี้คนนี้กับคนนี้คนนี้กับคนนี้คือเรา3คนน่ะ และก็รวมถึงทุกคนทางบ้านด้วยแหละว่าเรามา ปะติดปะต่อนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อกันได้ยังไง พี่เป็นคนเล่า
คือตอนนั้นโทรมาครั้งหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่ามันมาไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีรถพอดีเข้าไปนิ TikTok เจอพี่เขาใช่ค่ะอยู่กับเจอพี่เขาก็คุยกับพี่เขาพี่เขาก็บอก
ตอนแรกอยู่กรุงเทพใช่ป่ะ
ถ้าจะมากับพี่ก็ได้เพราะพี่
อยู่เชียงใหม่
ขับรถมาพี่อยู่เชียงใหม่ตอนแรกก็กล้ากลัวๆว่าเขาจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็คุยกันทางไลน์กันปรากฏว่าโอเคมั่นใจเลย 50% พอหลังจากนั้นพอได้คุยกันไปเห็นหน้ากัน 70% ทีนี้ครั้งแรกมาเมื่อวันที่20 เมษาครั้งแรกเลยที่มาที่นี่3
ครับ
วันแรกตื่นเต้นมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ
3 วันก่อนมา
ใช่ ใช่3 วันก่อนมา แล้วก็มาเจอพี่พี่น่ารักมากเลยพี่อ้อน่ารักมากให้
อ๋อ
ที่พักอาศัยให้หลายๆอย่างแล้ววันนี้พิเศษที่สุดก็คือเจอพี่พัดคือเป็นไอดอลที่อยากเจอที่สุดเลยอ่ะเจอ
วันนี้ด้วยคนนี้ด้วยเจอคนนี้ด้วยวันนี้ใกล้ๆก่อน
แล้วก็ เจอพี่คุย
คุยอยู่ข้างบนอยู่กับช้างวิทยาวันชาติ
เจอพี่คุยค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะและ
แล้วเจอเด็ก
ค่ะแล้วก็ ช้างที่มาอยู่ที่นี่ได้เจอทุกชีวิตแล้วตั้งแต่น้ำทิพย์น้ำเพชร
ที่อยู่อีกที่หนึ่ง
บัวทอง อะไรนะคะพี่อ้อฐานทัพ
ฐานทัพ
แล้วก็น้องมิ้น
มิน
ค่ะ
ครับ
และสิ่งที่อยากจะเจอที่สุดถ้ามีโอกาสนะคะอยากเจอคุณกาญจนาศิลปะอาชา
อ๋อเดี๋ยวเจอทางออนไลน์ก่อนคุณหนูนามาบ่อยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะถ้ามีเท่า
ก็พี่อ้อเป็นไงบ้างอยู่ๆมีช้างมาเชื่อมให้ติดกันเป็น มิตรภาพกัน
ดีใจมากน้องกันยาเป็นตัวเชื่อม
ใช่ใช่
น้องกัญญาเป็นตัวเชื่อม
ใช่กันยาน่ารักมาก
น้องกัญญาเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้พวกเรามาอยู่ในกลุ่มรักช้าง
กัญญาเขาเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าจะเป็นอะไรดี circle power เป็น power ที่มีความเป็นกลม
ถูกต้องค่ะ ค่ะอะไรค่ะอะไรพี่นะคะ
ครับ นู่น
ดีใจมาก ไม่คิดว่าจะได้เจอวันนี้
ครับก็โดยสรุปแล้วก็คือกัญญานั่นแหละแล้วก็ช้างทุกเชือกทำให้เราเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่มาถึงตัวถึงได้เยี่ยมน้องๆด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ค่
ครับ
ขอบคุณมากค่ะและหนูเข้าไปในเฟซพี่นะ
ะ
<laughs> จ้ะ
ชื่ออรัญธิกรนะคะ
ได้ขอบคุณครับ
ถ้าสมาชิกท่านใดมีจิตเมตตาอยากร่วมทำบุญช่วยดูแลช้างในโครงการร่มแดนช้าง สามารถช่วยดูแลได้ที่หมายเลขบัญชีที่แอดมินแปะไว้ให้ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ ร่วมส่งกำลังใจให้พี่ควานและฟาร์มช้างภัทระในการดูแลน้องกันยาและช้างในโครงการร่มแดนช้างกันนะคะ ขอขอบคุณคลิปน่ารักจากพ่อขลุ่ยด้วยค่ะ